สวัสดีครับ เราสองคนนะครับมาจากคูโบต้านครปฐมผมครับช้างณัฐพลทุกเขือ
ดิฉันเบิร์ดลักษณาพรจำถนอมค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะช้าง
วันนี้เรามาทำอะไรนี่ครับ เราจะมาดูผลิตภัณฑ์ด้านหลังของเรานะครับมามาดูเลยนี่ครับเรามาเริ่มจากตัวรถเลย
ค่ะ
ตัวรถเนี่ยจะเป็น New M Series รุ่น เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ครับ
ค่ะ แล้วรุ่น เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด เนี่ยกี่แรงม้าคะ
รุ่นนี้จะ แปดสิบแปด แรงม้า มาพร้อมกับเทอร์โบด้วย แล้วก็ สี่ สูบ สี่ จังหวะนะครับ เกียร์เดินหน้าจะมี สิบสอง เกียร์ ถอยหลังก็ สิบสอง เกียร์นะครับ ส่วนเกียร์เดินหน้าถอยหลังเนี่ยครับ จะเป็นแบบ hydraulic shuttle ด้วย แล้วก็ไฮไลท์ของเราเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง
อืม
นะครับ มา มาชมกันเลย อ่า เรามาดูไฮไลท์ของเราเลยครับ
เครื่องนี้เรียกว่าเครื่องอะไรคะช้าง
เครื่องนี้เรียกว่าเครื่องตัดหญ้าไหล่ทาง
แล้วเครื่องตัดหญ้าไหล่ทางแบบนี้ต่างกับแบบปกติยังไงคะ
ต่างกันยังไงก็ถ้าเครื่องตัดหญ้าแบบธรรมดาเนี่ยจะอาศัยต้นกำลังเนี่ยจากเพลา พี โอ ของตัวรถนะครับ มาส่งต่อมาที่ยอย แล้วก็ส่งต่อมาที่หัวตัด แล้วก็ส่งมาให้ชุดใบมีดหมุนแค่นั้น ส่วนตัวเนี้ยก็คือแตกต่างกันที่ตัวเนี้ยจะมีบูม มี arm แล้วก็มีชุดหัวตัด จุดเด่นเนี่ยก็คือสามารถยืดออกยืดเข้ามานะครับ แล้วก็สามารถยกขึ้นแล้วก็วางลงได้ แล้วก็ชุดหัวตัดสามารถหมุนขึ้นลงได้นะครับ
แล้วไอการที่มันสามารถยืดหดได้ต่างๆนานาเนี่ยมันดียังไงคะช้าง
ครับก็ผมยกตัวอย่างก่อนนะครับในการตัดหญ้าริมคลองนะครับที่พื้นที่ลาดเอียงเนี่ยซึ่งถ้าเปรียบเทียบจากเครื่องตัดหญ้าธรรมดาเนี่ยเราต้องขับตัวรถเนี่ยลงไปในพื้นที่ลาดเอียงนั้น ซึ่งข้อเสียก็คือมันอาจจะทำให้ตัวรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำได้นะครับซึ่งถ้าเรามาใช้เครื่องตัดหญ้าไหล่ทาง เราไม่ต้องนำรถเนี่ยลงไปในพื้นที่ลาดเอียง คือเราใช้รถเนี่ยขับอยู่บนถนนนะครับแล้วก็เราก็จะยืดตัวหัวตัดเนี่ยออกไป
แล้วยืดเนี่ยยืดออกไปได้ประมาณเท่าไหร่คะกี่เมตร
ระยะในการยืดได้ไกลสุดตัวนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่เมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ เราจะวัดจากกึ่งกลางตัวรถไปถึงขอบริมของหัวตัดนะครับ ได้ สี่เมตรเจ็ดสิบ
เออแล้วประสิทธิภาพในการตัดเนี่ยมันดียังไงคะ
ประสิทธิภาพในการตัดก็สำหรับหัวตัดนะครับ รุ่นนี้เวลาเราตัดเนี่ยมันจะมีระบบ floating ระบบ floating เนี่ยคือจะทำให้หัวตัดเนี่ยสามารถขึ้นลงได้ได้อย่างอิสระ เวลาเราตัดตามพื้นที่ลาดเอียง พื้นที่ไม่เท่ากันไม่เสมอกันเนี่ยตัวหัวตัดเนี่ยจะให้ตัวอิสระก็คือเป็นไปตามหน้างานเลย แล้วก็พื้นผิวของหญ้าที่เราตัดออกมาเนี่ยจะเรียบจะเสมอกัน
นอกจากตัดที่ริมคลองแล้วเนี่ยยังสามารถตัดหน้างานอื่นได้ไหมเพราะว่าเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ครับ ตัดหน้างานอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่น ตัดตามพุ่มไม้เพื่อให้เป็นแนวกำแพงรั้วก็ได้ ซึ่งตัวนี้สามารถยกขึ้นได้ในแนวตั้งฉากได้นะครับ ระดับความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรสี่สิบห้า จากพื้นนะครับ จากพื้นดินไปถึงริมขอบของชุดหัวตัด
แล้วไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรคะช้าง
ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือใบมีดตัดหญ้า
ซึ่งใบมีดตัดหญ้าทั่วไปที่เราเคยเห็นเนี่ยมันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาแบบนี้
ใช่ จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตามันแปลกๆ เขาเรียกว่าใบมีดแบบตัว วาย ลักษณะเหมือนตัว วาย วาย คว่ำ วาย ตั้ง ใบมีดแบบนี้จะใช้สำหรับตัดหญ้าทั่วไป หรือว่าตัดพวกกิ่งไม้อ่อนๆ
แล้วหน้ากว้างในการตัดเนี่ยตัดได้ประมาณเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างในการตัดสำหรับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร ซึ่งโรเตอร์เนี่ยสามารถหมุนได้สองทิศทาง ได้ทั้งตามเข็มแล้วก็ทวนเข็มนะครับสำหรับการทวนเข็มเนี่ยจะใช้ตัดหน้างานที่ว่าเป็นพุ่มไม้หรือว่าเป็นกิ่งไม้ที่แบบค่อนข้างหนา ถ้าทวนเข็มเนี่ยจะเป็นการตัดหญ้าแบบทั่วไป เครื่องตัดหญ้าตัวนี้เป็นระบบไฮดรอลิกแบบอิสระ ซึ่งสังเกตได้ว่าจะไม่มีสายไฮดรอลิกเนี่ยที่ต่อกับตัวรถเลย ก็คือเครื่องตัดหญ้าเนี่ยจะใช้น้ำมันไฮดรอลิกจากตัวเครื่องเองนะครับ จะไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกของตัวรถเลย
เออแล้วถ้าเกิดว่าเราทำงานใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยทำงานทั้งวัน
ครับ
แล้วก็อากาศที่แบบประเทศไทยที่แบบร้อนๆอย่างเงี้ยเออมันจะส่งผลเสียอะไรต่อเครื่องตัดหญ้าเราไหม
อืมเป็นคำถามที่ดี เวลาที่ทำงานเนี่ยครับ เรารู้อยู่แล้วว่าอากาศเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างร้อน เป็นเมืองร้อนเลย
อืม
ซึ่งถ้าเราใช้งานเครื่องตัดหญ้าเนี่ยจะเกิดความร้อน แล้วก็ทำให้เครื่องร้อนจัดเนี่ย ผลเสียก็คือจะทำให้อาจจะเป็นสายไฮดรอลิก เป็นปั๊ม เป็นมอเตอร์ หรือว่าเป็นวาล์วเนี่ยเสียหายได้ แต่ว่าเรามีตัวช่วยนี่ด้านหลัง
อืม
เขาเรียกว่า oil cooler
อ๋อคุณเลย
หน้าที่ของตัวนี้ก็คือจะระบายความร้อน ไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ยเกิดความร้อนจัด ข้อควรระวังหรือว่าจุดสำคัญเนี่ยก็คือตัวนี้ครับทิศทางการหมุนของใบมีด ถ้าเราจะเปลี่ยนทิศทางเนี่ยคือเราต้องให้ตัวโรเตอร์หรือว่าชุดราวใบมีดเนี่ยหยุดให้สนิทก่อนเราค่อยเปลี่ยนทิศทางการหมุนของใบมีด ถ้าเราเปลี่ยนแบบใบมีดยังไม่หยุดหมุนเนี่ยจะทำให้ลิ่มเนี่ยแตกแล้วก็ชิ้นส่วนของเครื่องตัดหญ้าเสียหาย ครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของเครื่องตัดหญ้าไหล่ทางออซี่
ค่ะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ